สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุขุสุคน สุบองสุบอนมื้อนี้ลมแห้งๆพี่น้องเอ้ย โอ้เตี้ย เตี้ย หุบครัวละเตี้ยนะ เด้พี่น้องสำหรับพี่น้องที่อัน ถามหาอิหยังเกาะ พี่สมรว่าซั่น พี่สมรบ่ทันหุบครัวมาบ่แล้ววะ
เจ้าตามเมื่อเด้อว่ายังไอ้ป้าว่าเมื่อไปก่อนเลย
บ่เตี้ย เตี้ยหุบครัวเลย
ไปเบิ่ง
อืม โอ้ <laughs>
ไอ้มานำ ไอ้อะไร
บ่เฮ้ย หุบครัวเลย บ่บ้าไปกินขนมเหมือนมินสบายดีป่ะลุงถูจ้า ถูจ้าไว้ จะหน่อยให้สาวเจียวอันนั้นไม่สู่กินนี่
ไปห้องก็มาแต่หน้า นั่นได้ของไทย มาแต่นา เอาเลยเด้อบาท
ไปหุบ
มันจะมานำพัดมาไว้ผู้ใด
เพิ่นหุบครัวเขานอนบ้านเลย
ไม่โอเคแล้วมานั่งเสีย
ของสวนรถไทยไปเบิ่ง ฮะ
บอกแต่ว่าบัตรมันจะใส่ได้นี่
ยังสิออกไปเอาอีกอยู่ปาโตคือบ่เมารถ10ล้อรถคันแนวนี่ <laughs> FC ถามหาอยู่ เพิ่นบ่ทันเข้านอนบ้านบ่ว่าซั่น
งัวเนี่ยเลี้ยงงัวเขามาก่อน
เพราะว่าเสียงรถไถไผว่ะ เลี้ยงมาเพราะว่าน้องนางง้อยรถไถเขาหมอกเขาหมอก เห็นละงัวน่ะ
เห็นแล้ว
เห็นอยู่ไส
เห็นในบ้านน้องข้ามหัน มันเมื่อวานนี่นะเขาเจ้ามาหาขุดงัวเขาละบ้านนะบอกมาหางัวเขาน่ะเขาเจ้าเห็นอยู่ บอก เขาขี่รถเขามาแล้วเห็นไปอยู่ก็ถูก
ว่านี่นะเห็นว่านี้ เห็นว่านี่บ่
เห็นมื้อนี้
ลุง FC เจ้าถามหาอยู่ FC เจ้าถามหาอยู่ว่าบ่ทันได้เข้ามานอนบ้านบ่ซั่น ข้อยก็เลยมารีวิวให้เบิ่ง รถแรกได้นี่พี่น้องเอ้ย มีเบิดอู่อีลูกหลานเพิ่น สาดเสือมอน สอบข้าวนำบ่น่ะ ลูกชายเพิ่นบ่อยู่ไปอันทำงานฝั่งไทยแล้ว ก็เลย ยาก ได้ยินแต่ว่างัวจะบ่นบ่เห็นว่าซั่นเอาเฮาว่า คันบ่เห็นมันก็มาฮอดพี่แล้ว
ทานแล้วก็มาหนึ่งมาทำในล่างนี่มันดำสุด
หึ
รถทานนะ
เก็บถ่านนำ
คือเขาจะแก่มา
รถน้อยเพิ่นอีก ใช่แล้วผู้ไปใครเฮือนน่ะ
จักบ่ใครจะเตือ
แล้วงัวเนี่ยยังผูกไว้บ่
ปลูกไว้ เห็นอยู่บ้านน้อย
มาแล้วมันมาพ่อหมู่บ่มันจะมาบ่ฮอด
มันอันนะ
อะไรจับให้อยู่หมู่บ้านนี่ค่ะว่าแต่มันจับบ่ได้ โอ้ยไก่ก็ตายสำหรับจังเนาะ
หึไกล <laughs> ข่อยละบ่เห็นคอกระสอบอีก
ไก่
ปอนบ่รออยู่
ยังมาทันได้มาเบิดไก่ก็ยังไก่ผูเอาเลย ยังมันกออยู่
มันยา
รถแรกว่าซั่นบ่แหกแต่บ่ครบสุดแล้วเครื่องนอนหน้าเฮ้ย
จัก เด็กพละ
ที่ทางนั้นคือสิได้แต่ทาน
รถที่สองนะ
กับเครื่องกับอะไร
อืม
เจ็ดตี
ทางเขานำ
โอ้เลยจี
จากโต๊ะบ้านนี่นะเขาไกลนะ
ท้อง เลยไอ้ที่
มันกับพละ
เนี่ยอันนั้นยังไกลสิหมุนยังยุกอยู่นะ
ไก่เป็ดนะยังบ่ทันได้เอามาเป็ดนะ
ตายว่าเราจะ
เป็ดนะยัง
ยังบ่เบิดบ่
อืม
ตายว่าเราจะ
รถนึงบ่เบิดบ่ เนี่ยคนออกไปนะคะเนาะ
ท่องเที่ยวแต่คนเลย มันหลายที่อันหลายเถื่อคนออก
เข้าแน่อันนี้ เข้าแน่เออ
เตี้ยรถไผน้อยๆนี่เอาอะไรได้นี่ รถไผนี่
ให้ไปแดกบ่อัน
หึ
รถไฟ
รถไผ หึ
ฮะ
จะเม้นบอกนี่
ว้าวเป็นแล้วนะ จะมาเจ๊ะนี่
เว้าคือนี่เว้าจอดๆว่าน้ำปูดอนน่ะ
อืม
โอ้ยจะเว้า
อ๋อของโทรศัพท์ นี่บ่โทรให้เลย
<laughs> เพิ่นซื้อเข้ามาได้อีกรถเพิ่นน่ะ
คือตั้งแต่ห้องแล้วตั้งแต่วันเกิดเพิ่นละมื้อนี้ตื่นมาแล้ว
อันลูกบอกแพงนะก็เว้าเป็น อีอันนั้นน่ะ แม่บ่ได้จะมาเว้าเป็นเว้าเกี้ยงเว้าเป็นเบิดแล้ว
แม่เพิ่นชื่อให้
โอ้ นั่งค่ะไปเลย
ห้องคนออกคนออกหมด
เกิบได้แล้วบ่
อืม
มาแล้วมันลาย
ฮะ
เกิบนะ
เกิบยัง
เอาพ่อแม่ชื่อเอา
ฮะ
เกิบไพ่นะได้แล้วบ่
ก็ไพ่นะแม่เพิ่นสิพามาให้อยู่
อืม
ผากมาแล้วแม่นผากโบทันผาก
อยู่ไส
ผ้าห้องอีนูนาผู้ห้องอีแดงชื่อให้อีนูนา บ้านนี้แหละอีนูนาแหละบ่พอดี
อืม
บ่พอดีไอ้แดงชื่อต่อ
เออ
แล้วว่าที่ไว้ให้อีอันนี้
อืมอะไรบ่ทัน
แม่นตัวอันตัวนิดเล่านะบ่จ๊ะ
แล้วมันก็สิยังอยู่เวียงก็บ่จักได้
แม่มาซื้อต่อ
ฮะ
แม่มาซื้อไว้ คือผักคือจังว่าผัก
ว่าคันยังอยู่
อย่าผาก
คือบ่ทัน
เวียงกับ
น้ำเขาเอ่ยเรือเอ่ยเครือ
ผัก
นะ
นิดนะยังสิพานะครับปลาเรือเฮาสิมา
โอ้ยพุ่น ยันแม่นยันแม่น
คันเกิดอยู่เฮืออยู่เวียงกับพอดีแล้วจะไปเวียงจะก็ซื้อมาเลยเนี่ย
เอาคนถามเฮาอยู่
จักแล้วมันจะได้ไป
นั่งนี่ไผแม่เจ้าสิไปบุญธาตุหลวงบ่
สิแม่มัน
ไปเช่าๆๆว่าทางนี้ก็ได้คุณคลานนั่งรถ
ว่า
ลบนะตีอ่ะ
อีดอนว่ามันน้อยเบอร์ยังแหละแหละสิแม่นแหละ อันตัวเองว่าเนี่ยก็มันน้อยก็เอามาให้อีอันเฮ็ดดี โอ้ยว่าซั่นอีนี่ชื่อต่อเอาแล้วว่าซั่น
นี่แหละมันชื่อต่อแม่นาลี
เออชื่อต่อมาไปให้จัดมินว่าซั่น สิแม่นบ่ทันผากละสิแม่นเอาถ้าผากให้เรือไปเลยเนาะ
โอ้ยเอ้า ย่างป่านี่มาครั้งมันสิตายมันตัวมันตายก็มีได้อยู่
ไง
ลุกปลาคอ
ตึกแฮบ่
ปลาคอ
ป้าเพิ่นบ่กินอันไก่
ปลาคอมาครั้งไปแล้วมันตาย
ใช่หยัง อืม
จะ
มันตาย
ขอน้อย
สะเมื่อวานนี่ได้พักกันสะสองเท่าจนยังตาย
เขาน้อย เช้านี่เพิ่นไปแห่ยังตะปูนะฮะ
ซาในน้องบ่
ให้น้ำเสาะแล้วแซ่บนี่
ตะปูได้รักเช้านะแม่มิน
หึ
ไปห้าเช้าหนังเลิกไปอีกบ้านะ
ไผ อืม
ตะปูนั่นมันกูก็อันใจจักรยานนั่น
นี่เอาชิ้นแห้ง
นี่
ก็กระเป๋าก้อนเพื่อดอนเออ
แถวตูบนี้
เอาแม่หนึ่งนะ
ตั้งบ่ระวังว่ากระเป๋าอันมาตั้งอันนั้นกันยังไปหามันก็
ไว้อยู่ช่วงเลย
หลีกแม่เตี้ยแจก
ก็บ่เห็นอีก
ในตอนได้จะออกงัว
ก่อนจะเข้ามาอีกรอบท้องคุณแล้ว
มึงบ่ดอกบ่
ก็ออกแล้วกันแล้วยังบ่ทันได้เก็บเอาเบิด
ยัดมินนะป้า
มันสิอยู่นะเจ้าบ่
เอา
เอาป้าสมมุติเจ้าเอารถไถออกไปรอบนี้คนของก็มาแล้วก็บาดรอบหน้าก็ออกรถจักร
รถจักรถ้ารถจักรที่บ้านนะ
จักอยู่ว่า
รถจักร
ฮะ
จี้มาส่งแต่บ้าน
เขามาเลย
บ่ก็ขี่รถจักรออก เจ้าก็จูงงัวลงมันก็ขี่รถจักร
มันค่ำที่เพิ่งออกไปก็สิต้องเต่าอีก ลงเต่าปลาหายวัดดัก
อืม
ตัดพื้นกับเทินหรือเปล่า
ตัดพื้นกระเทินตัด
เอาขี่ถ้าเบิ่งดูรถหน่อยนะ
ขี่ให้เท้าเบิ่งดูลูกรถหน่อยนะ
ไปไว้
ขี่เบิ่งดู
น่าใช้รถหน่อยเจ้านะ
ขี่นะชาโผกไปไว้อยู่
เอามาขี่มึงดูฮะ ตัวหันแต่
แม่นี่ก็จนจ้อยก็ว่าเอาหลานเนาะ
ป้าตัวลุง
เอาล้าน
ได้ข่าวร้ายจนจ่อยเนาะเจ้านะ
นอน
มอนน่ะมันบ่จ้อยให้ได้ดอกมอนน่ะ มันผมยาว
<laughs>
ธรรมดาจังหนูจะเข้า
แล้วเชื่อนไปเลย
หาใช้ ได้รถหน่อยงามอะไร
นี่
ยกเต่าแล้วจกเต่าไม่ได้ล่างยังมาเลยนี่
แต่มันจกเต่ามันเช้ายัง
เออจะพอ
อามาสิมือให้เอมินเด้อ
ถ้าได้กินข้าวเช้าได้ชุมข้าวมานะเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้นะ
ให้เอมินเด้อรถน่ะให้บ่
ถ้าได้กิน
คือกินแล้วแม่มีแนวกินอยู่ฮะ
ให้บ่
ชุมข้าวเอาอีหยังมา
อันลาบไก่คืนนี่ก็ยังอยู่
ยังบ่
กินลาบไก่นี่
เราไปกินซุ่มสิเอาต้มมันมาสู่เลย
อัน อีไก่แปะเพิ่นมาผูกแขนเพิ่นดอนไก่ควรน้อยแล้วหายอันนั้นชั่วเออแม่มีดอกบ่ได้จะแพงให้เจ้า
กินแล้วเนี่ยไง ล้มนะเฮ้ยนั่นๆๆๆ
เลยลอยหิน
เอาขึ้นเล่าสิมัน
โอ้ยมันนะ
ฮะ มันยากยังอีกหนูบางแน่นะมันเชื่อคนเป็น
เออไปไว้ในเฮือนนะพอดีมันเอาขึ้นเหล้าพุ่นแล้ว
เล่า
ไว้เป็นกระสอบแล้วเนาะ
เอามาข้าวสารมาข้าวสาร
ข้าวสารบ่เหลืองๆนะ
ข้าวสาร
เพราะกูน่ะ40สอบนะบ่ได้ถอกเลย
ป้าเจ้า
ก็พอดีขายมื้อนั้นเด้
เจ้าก็บ่ได้ถอดบ่หยา
ไปดอนขายกระเช้าป่ายสอบ ถั่วสุขายหลายจังเลย นี่ดอกแล้วก็ยังขายยังหยอกแยกขายให้มันเดียวโลดแล้วว่า
ฮุบก็มา นอนบ้านแล้ว นอนมื้อแลงเหรอวะ
แรงนี่แหละ
<laughs>
นอน
บ่ได้นอนสิเฮ็ดหยัง
มื้อหน้าอยากออกไปเอา
งัวก็จะนึ่งบัดผูกอยู่นะหัวค่ำจะนึ่งบัดผูกอยู่หน้า
ออกของง่วนเลย
เนี่ยก็ไปเอาตัวอยู่หน้ามาสู่เอาอยู่หน้าหัวค่ำเลย ขี่รถจักรออกไป
กับบ่ค่ำบ่
ค่ำมันยัง
โอ้ยเตี้ยล่มนะ
บ่แล้วนี่สิเอารถออกเอาเครื่องอีกนะผ้ายั่งอยู่เดี๋ยวนี้นานทาง
ในเครื่องกับมื้อหน้า มื้ออื่นสั่นก็เอารถไถออกไปกะ
มันยากที่เอาเข้ามาบัดดีเอารถอยู่อะ แล้วบ่
คือเก่งแท้นะปีนคือรถแล้วนะ
โอ้ยมันสิยาก
มึงก็ออกอีกรอบนี่แล้วก็ หาบักมอนเด็กมอนเอาเขามาส่ง
เอายัง
เอาเครื่องมาแล้ว
ที่เขามาน้ำกัน
เครื่องมันกัน
เตี้ยมาเก่งแท้นั่นๆๆๆๆ
แกนี่
โอ
แกนี่ก็ต้องออกเด้อ
้ยมันก็พอมันเนาะ
อยู่น้ำกูเด้อ
จริง
ให้แม่มึงออกเอาเครื่องเด้อ
โดย
บ่ต้องให้ ไม่จะเอาเครื่อง
รถแรกรถที่สองยังสิออกเอาอยู่อะจ้ะ
รถไฟติดมันก็ให้แล้วนี่นั่น
อัดไว้มันเอียงในกระสอบนี้ออกท่อนมันสิขาดอากาศหายใจเลยนี่
ใกล้ เอาทุ่มแล้ว
มีชุ่มเนาะ
เดี๋ยวทุ่มกูจะล่าง
เอาเด้อเฮ้ย
ทุ่มน้อย ทุ่มใหญ่ก็มีอย่างเดียวมันลอกขึ้นไปน้อยนะ
น้องจัดเข้ามานอนบ้านแล้วพี่น้อง
หวัดดีหวัดดีเร็ว หวัดดีหวัดดีไว้
ถือจ้า ถือจ้าไว้อยากขนม
ทุทุไว้ทุ
ไปถามมีขนมไหน
ทุจ้า
เออมินมีขนมไหนเออมันจะได้กินขนมได้ขนาดนี้นะ
เออ เฮ้ยเจ้าแต่น้อย
สบายดี
<laughs> สมัครเจ๊มึงเอ้ย ว่าเป็นแพ่งๆเลยเนาะ
ว่าแล้วว่าจะเดือนนึงเพราะว่าถ้าเอาบุญนะบ่แล้วบ่แล้วที่เนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเมื่อสุขุสุคนพบเพาะกันคลิปหน้าพุ่นเด้อสบายดี